เอกสารเนี่ยเมื่อไหร่จะส่งมาให้ผม ผมรอนานแล้วนะ
มาเลยแก
แค่นี้ก่อนนะ ไม่ มาแล้วเหรอ
ค่ะพี่เจมส์
เดี๋ยวนั่งกันก่อนเลย
พี่เจมส์คะนี่มายไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ใช้เงินไปเยอะเลยล่ะค่ะยังไงพี่โอนให้มายด้วยนะ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวพี่โอนไปให้30,000นะ
ขอบคุณนะคะ
โอนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้ามายอยากได้อะไรเนี่ยก็ไปซื้อได้เลยนะ
หืมนี่ทำไมแฟนแกดีกับแกจังเลยเนี่ย
แกก็พูดเกินไป อ่ะพี่เจมส์คะมายลืมแนะนำไปเลยค่ะนี่ตองนะคะเพื่อนสนิทของมายเองตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะวันนี้เนี่ยตองจะไปทานข้าวเย็นที่บ้านเราด้วยนะคะมายก็เลยกะว่าพาตองมาเดินดูโรงแรมของพี่ระหว่างรอพี่เลิกงานค่ะ
โอเคครับ ได้เลย
จริงๆเนี่ยได้ยินมายพูดถึงคุณบ่อยมากเลยนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งหลายด้าน วันนี้ถือเป็นโชคดีของตองจริงๆนะคะที่ได้มาเจอนักธุรกิจเก่งๆทั้งเก่งแล้วก็ทั้งหล่อแบบคุณด้วย
ไม่หรอกครับ ผมก็ค่อยๆทำ จนมันสำเร็จ แล้วก็มีทุกวันนี้ครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมายรอพี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่โทรเลื่อนประชุมก่อน จะได้ไปกินข้าวกับมายได้
จริงเหรอคะดีเลยค่ะ
ไม่ คือ เมื่อกี้ฉันหาลิฟต์นะฉันหาไม่เจอเลยอ่ะ ฉันว่าฉันต้องเผลอทำตกไว้ในรถแน่เลยแกไปเอาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะช่วยหาให้หน่อย
ได้สิได้สิงั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้แกนั่งพักผ่อนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอก
โอเคครับ งั้นไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวแล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ
คุณเจมส์คะ คือว่า ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทเนี่ย ต้องขอเรียกคุณว่าพี่เจมส์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วว่าแต่พี่เจมส์กับมายเนี่ยแต่งงานกันมานานแล้วหรือยังคะ
ก็3 ปี 4 เดือนกับอีก10 วันครับ ทำไมเหรอครับ
อ่ะ ก็นานเหมือนกันนะคะ เออแต่ว่าจะว่าไปเนี่ยวันนี้มายก็ใช้เงินเยอะมากเลยนะคะซื้อของช้อปปิ้งนั่นนี่เยอะมากเลยอ่ะ พี่เจมส์ไม่คิดจะว่ามายบ้างเหรอคะ
ทำไมผมต้องว่าไม้ด้วยล่ะครับ
พี่เจมส์คะ แต่มานั่งคิดๆดูแล้วเนี่ยโรงแรมของพี่เจมส์ก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะคะ ตองว่าเนี่ยรายได้ปีปีหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมหาศาลเลยใช่ไหมคะ ทำไมพี่เจมส์ถึงไม่คิดจะหาคนที่มันเหมาะสมกับพี่เจมส์มากกว่านี้หน่อยล่ะคะ
ทำไมผมต้องหาด้วยล่ะครับ ผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันไม่น่าใช่เรื่องที่ใช้มองชีวิตคู่นะครับ
แต่ผู้ชายดีๆที่มีความรับผิดชอบแบบเนี้ยสเปคตองเลยนะคะเนี่ย พี่เจมส์คะ ตองขอช่องทางการติดต่อพี่เจมส์ไว้หน่อยได้ไหมคะ คือ เราจะได้เอาไว้คุยกันนะคะ
ผมว่า อย่าดีกว่านะครับ ถ้ามีอะไรเนี่ยติดต่อกับไมค์ได้เลยนะครับ
พี่เจมส์คะ ตองอ่ะมีความลับของมายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะพี่อยากจะรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมายเนี่ยมันเคยทำ
ผมรู้ครับ ว่าไมค์เป็นคนยังไง ผมเนี่ย เป็นสามีของไมค์ ส่วนคุณเนี่ย เป็นเพื่อนของไมค์ ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะรู้ดีไปกว่าผมล่ะครับ
แหมพี่เจมส์คะ พี่เจมส์จะรู้ดีไปมากกว่าตองได้ยังไงคะพี่เจมส์รู้หรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วมายเนี่ยมันก็แค่คบกับพี่เพราะเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวแค่นั้นแหละค่ะจริงๆแล้วมายเนี่ยมันเป็นคนที่โง่แล้วก็ขี้งกจะตายไปค่ะ พี่เจมส์รู้หรือเปล่าคะว่าทุกวันเนี้ยมายมีคนแก่เข้าหามันเพียบเลยนะคะแล้วมายมันก็ไม่เคยปฏิเสธสักคนมายมันรับเอาไว้ทุกคนเลยค่ะพี่เจมส์
ตอง แกพูดอะไรนะ ลิปสติกของแกเนี่ย ฉันไปหาละ ไม่เห็นเจอเลย
ไม่แกทำบ้าอะไรของแกฮะกล้าตบฉันได้ไง
แล้วทีตัวแกล่ะ เมื่อกี้แกพูดอะไรของแกฮะ แกบอกว่ามีผู้ชายเข้าหาฉัน แล้วฉันไม่เคยเลือกเนี่ยนะ นี่แกกำลังพูดถึงฉัน หรือว่าพูดถึงตัวแกเองกันแน่
พี่เจมส์ พี่เจมส์ดูไมค์สิคะเนี่ยแหละค่ะตัวตนที่แท้จริงของไมค์อ่ะพอตองพูดความจริงนิดหน่อยก็รับไม่ได้แล้วก็มาลงไม้ลงมือกับตองทั้งที่ตองก็เป็นเพื่อนของเขานะคะ
แกบอกว่าแกเป็นเพื่อนฉันเนี่ยนะ แกอยากได้สามีของฉัน ถึงขั้นต้องพูดแล้วก็แสดงพฤติกรรมแบบนี้เลยเหรอตอง
พี่เจมส์พี่เจมส์ต้องเชื่อตองนะคะไมค์มันเป็นผู้หญิงสำส่อนนะคะ
ระวังปากของคุณไว้หน่อยนะครับ ผมว่าผมเตือนไว้แล้วนะ คำพูดของคุณเนี่ย มันน่ารังเกียจ
พี่เจมส์นี่พี่เจมส์ไม่เชื่อตองเหรอคะพี่กำลังจะเลือกคนผิดนะคะ
นี่ตอง
ผมเลือกไม่ผิดหรอกครับ ไมค์เนี่ยเขาเป็นภรรยาผม เป็นภรรยาที่ดีเสมอมา ถึงคนจะเข้าหาไมค์เยอะ แต่ไมค์เนี่ย ก็ให้เกียรติผมตลอด ไม่เคยทรยศหรือหักหลังผมแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เหมือนกับคุณ ไอ้สิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้เนี่ย คุณกำลังทรยศเพื่อนตัวเอง
ใช่ พี่เจมส์เขาเป็นสามีของฉัน เขารู้จักฉันดีกว่าใคร ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะทำกับฉันแบบนี้ตอง
พี่เจมส์คะแต่ว่าตองมีดีกว่ามายมันตั้งเยอะนะคะตองอ่ะใช้เงินไม่ได้ฟุ่มเฟือยเหมือนมายมันด้วยพี่เชื่อตองสิ
นี่เป็นครั้งแรกที่มายขอเงินผม เพราะว่าเขาไปเที่ยวกับคุณ ซึ่งผมก็ดีใจมาก เพราะว่ามายเนี่ย ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย คิดถึงแต่ผม กลัวว่าผมจะทำงานหนัก ที่มายอยู่กับผมทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามายรักผม คุณเป็นคนนอก ผมว่าคุณอย่ามาเสี้ยมดีกว่านะ แล้วผมเตือนคุณไว้เลย คนอย่างคุณ อย่ามาลิอาจเทียบกับภรรยาผม ถ้าเกิดว่าผมทิ้งมายเนี่ย ผมก็คงเป็นคนโง่ที่สุดในโลกแล้วแหละ อย่าทำให้ผมรังเกียจคุณไปมากกว่านี้เลย
พี่เจมส์คะแต่ที่ตองพูดกับพี่แบบเนี้ยเพราะตองกำลังนึกถึงผลประโยชน์ของพี่อยู่นะคะตองกลัวพี่จะโดนมายมันหลอก
ตอง แกพอสักทีเถอะ แกจะเป็นแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ฉันไม่คิดจริงๆนะ ว่าแกจะเป็นได้มากขนาดนี้ แกอยากได้สามีฉัน ถึงขั้นต้องลงทุนพูด ลงทุนทำตัวแบบนี้เลยเหรอ พอกันที ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีกต่อไปละ แกไม่ใช่เพื่อนฉัน
คิดว่าฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับแกมากนะเหรอฮะ
ภรรยาผมเขาไม่อยากเห็นหน้าคุณแล้วครับ เชิญออกไปได้แล้วครับ
พี่เจมส์
แล้วก็อย่ามาเรียกผมว่าพี่ครับ ผมไม่อยากสนิทกับคุณ เชิญครับ
พี่เจมส์คะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เชื่อใจใหม่
ยังไงเนี่ย พี่ก็ต้องเชื่อมายอยู่แล้วนะ ต่อให้ใครมาใส่ร้ายมายเนี่ย พี่ก็ไม่มีทางเชื่อคนอื่นหรอก
น่ารักที่สุดเลยค่ะ จริงไหมคะทุกคน มายมีสามีที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ <laughs>